สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัยรัตน์ วัตตาเศรษฐ์ค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตเทเวศนะคะ คณะสื่อสารมวลชน สาขาเทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่ะ ดิฉันนะคะ รู้สึกปลื้มและอยากจะบอก กับคนคนหนึ่งมากค่ะ ดิฉันประทับใจพี่ไก่ภาสิทธิ์มาตั้งแต่ตอนม.5 ม.5 นะคะม.5 ม.6 ปี 1 2 3 โอ้4 ปีเลยนะคะ ชอบพี่ไก่มา4 ปีแล้วค่ะ พี่ไก่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ดิฉันได้ เลือกในสิ่งที่ตัวเองรัก เราเหมือนเราชอบ เราเกิดจากการที่เรารัก ไอดอลเราก่อน พอเรารักไอดอลเราไอดอลเราทำอะไร เป็นผู้ประกาศข่าว เอ๊ะ เราต้องเรียนอะไรอ่ะ ถึงจะได้ไปทำเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนเขาอ่ะ เราก็ต้องเรียนคณะสื่อสารมวลชน แล้วก็เผอิญว่า ก็ได้เรียนนะคะ แล้วก็ได้ฝึกความกล้า ฝึกการกล้าแสดงออก คือ ตั้งแต่เราเรียนมานะคะ ด้วยการที่เราทั้งชอบคนที่เราชอบ แล้วก็ มาเรียนตรงนี้นะคะ ก็ได้ฝึกโอ้โหมากมายเลยทีเดียวค่ะทำให้เรารู้ตัวตนตัวเองนะคะ ว่าเราชอบอะไรจริงๆ แล้วก็ พี่ไก่นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือใครก็แล้วแต่นะคะ พี่ไก่เป็น แบบอย่างที่ดีมากๆ ในเรื่องของ การทำงานการเรียนนะคะ พี่ไก่ ก็เรียนดีมาก แล้วพี่ไก่ก็เป็นคนทำงานขยันมาก พี่ไก่เป็นคนรักครอบครัว โอ้โห พี่ไก่มีครบรสเลยค่ะ เราก็เลยแบบ โอ้โห เรานี่เกิดมาไม่เสียชาติเกิดจริงๆที่ได้ปลื้มพี่ไก่ภาสิทธิ์อภิญญาวาทนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากบอกพี่ไก่อะคะ อยากจะบอกพี่ไก่ว่า พี่ไก่เป็นคนขยัน รู้ค่ะว่าพี่ไก่เป็นคนขยันและพี่ไก่ทำงานหนักมาตลอดนะคะ พี่ไก่ทำงานทุกวันเลยไม่มีวันหยุด ก็คือเป็นห่วงสุขภาพพี่ไก่มากค่ะ ก็รู้อยู่ว่า เงินกับงานมันสำคัญค่ะ แต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าคือสุขภาพของพี่ไก่ lilly sanson นะคะ ก็เป็นห่วงพี่ไก่มากในเรื่องนี้ก็อยากจะให้ถ้าฝากบอกพี่ไก่ได้นะคะ ก็อยากจะฝากบอก ไปเลยว่าคืออยากให้พี่ไก่ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆนะคะ พักผ่อนบ้าง ออกกำลังกายให้เยอะ กินผักเยอะ เพื่อร่างกายพี่ไก่จะได้แข็งแรง แล้วก็ผลิตผลงานดีๆให้สู่ สายตาประชาชนได้ ผลิตข่าวสารดีๆให้กับ เผยแพร่ข่าวสารดีๆให้กับประชาชนทุกคนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ รักพี่ไก่เสมอสลังไฮโย เกาหลีมากเลย